ผมเชื่อว่าคนชลบุรีและนักท่องเที่ยวอีกหลายคนยังไม่มีใครรู้จักที่นี่นะครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณคิดว่าที่นี่คืออ่างเก็บน้ำบางพระผิดนะครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะที่นี่คืออ่างเก็บน้ำหนองน้ำเขียว ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ เมื่อหลายปีก่อนผมเคยไปที่นี่มาแล้ว แต่ว่าตอนนั้นนะของยังมีขายไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าไปรอบนี้มีร้านอาหารหลายร้านเลย รวมไปถึงพวกร้านสตรีทฟู้ดก็มีหลายร้านมากขึ้น หรือถ้าใครจะเอาเสื่อหรือเก้าอี้แคมป์ไปเอง แล้วไปซื้ออาหารหรือของทานเล่นตามร้านรถเข็นมานั่งกินก็ชิลเหมือนกัน แต่รอบนี้ผมขอมาลองหมูกระทะก่อน มีความรู้สึกว่า feel มันได้อะนั่งกินหมูกระทะแล้วก็มองพระอาทิตย์ตกดิน ซึ่งร้านหมูกระทะเขาก็มี 2 ร้านนะครับ แต่ร้านที่ผมกินเนี่ยเขามีปลาเผาด้วย แล้วก็มีพวกส้มตำยำแล้วก็อาหารอีสานนะครับ ซึ่งอาหารอีสานเนี่ยเขาก็มีหลายร้านนะครับ ที่นี่เขาเปิดทุกวันนะครับ แต่ที่ของขายเยอะๆจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนวันธรรมดาก็จะมีของขายไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าบางร้านเขาก็หยุดวันจันทร์บ้าง บางร้านเขาก็หยุดวันอังคารหรือวันพุธ ก็เลยทำให้มีร้านค้าเปิดไม่เยอะเท่ากับเสาร์อาทิตย์ครับ ส่วนใหญ่ร้านค้าเขาจะมาเปิดกันประมาณ4โมงเย็นจนถึง2ทุ่ม แต่ช่วงพระอาทิตย์ตกดินก็จะประมาณ6โมงเย็น ถ้าใครจะไปก็แนะนำไปประมาณสัก4โมงครึ่งหรือประมาณ5โมงกำลังดีครับ ถ้าใครจะไปตั้ง GPS ว่าอ่างเก็บน้ำหนองน้ำเขียวยังไงก็ไปถึงครับ